ธัมมานังอนันตรปัจจเย นาปัจจโย มโน ธาตุ ยา ธัมมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศล ธรรมาปัจฉิมา นังปัจฉิมานังอัพยากตา นังธรรมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโย ปุริมา ปุริมา อกุศล ธรรมะ ปัจฉิมานังปัจฉิมา นังอกุศล นังธรรมานัง อนันตรปัจจเย นะปัจจโยปุริมา ปุริมา อกุศล ธรรมะปัจฉิมานังปัจฉิมานัง อัพยากตานังธรรมานังอนั นตรปัจจเย นาปัจจโย
ก็จะเป็นการตกแต่งเมรุให้เหมาะสมสวยงาม ในขณะขึ้นลงระมัดระวังดอกไม้ตรง ตรงหัวบันไดให้ด้วยนะครับ ในขณะขึ้นลงระมัดระวังหัวดอกไม้ดอกไม้ตรงหัวบันไดให้ด้วย
เอาซอยกันเฮ็ดไอ้น้องเอาเด้อมามาซอยกันเออซอยยกซอยยอเจ้าเฮา โอ้ ต่างๆหลายคนได้อยู่หลายพี่น้องเอ้ยอันนี้ให้เห็นเฮ็ดกันแน่แน่ เออ อย่าเฮ็ดคือคนที่เมาเฮ็ดอันนี้ เออบ่ได้มีไผกินเหล้าเด้ เอออยู่น้ำน้ำโอ้เป็นห่วงเราเนาะเออ เนาะ เออซอยกันเฮ็ดซอยกันพิจารณาพิจารณาเออคนงานที่คนงานบ้าน ซอยกันเฮ็ดซอยกันไปให้ที่สวยที่งามเอาใจกันให้เนี่ยในลูกหลานงามแก่ได้สักวันยังบ่เออบ่มีให้ก็บ่ เออเห็นบ่ ธรณีกันแสงเนาะเออแม่ธรณีเป็นห้องให้ลำพันลำพันไหนธรณีแปลว่าอย่างแปลว่าดินนะ เออกันแสงแปลว่าร้องไห้ บางคนมาหันที่ดินก็ร้องไห้นำคนโย แม่ธรณีเนาะมันธรรมดาเลยเออเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยมนุษย์เฮาเรา เออมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐแต่พากันทำคุณงามความดีไว้แด่พี่น้อง เอออย่าปล่อยวันเวลาล่วงเลยไปหลายเออไปเพิ่นให้เนอะเป็นธรณีกันแสงยามใดก็ได้เออกันแสงแปลว่าร้องไห้เราธรณี
พระครูพยศิลป์ขอนแก่น ดูกลุ่มอยศิลป์ค่อนข้างจะเป็นทางการนะครับ พอเราฟังชื่อนี่เราไปนึกถึงแบบสบายๆนะครับแต่อันนี้เป็นทางการนะครับ ครับผม ชมรมผู้สูงอายุนำบอก เออมามาชมรมผู้สูงอายุครับ ครับผม เจ้าภาพจะบริจาคทานต่อเลยนะครับช่วยจัดพัดลมออกมาข้างนอกให้หน่อยให้ให้ยืนข้างหลังได้ไปเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยขยับพัดลมออกมาเพื่อให้ยืนด้านหลังได้อ้วนไปดูพัดลมกล่องที่จะบริจาคไปที่โรงเรียนบ้านนาเพียง บ้านพลบกบ้านน้ำพุคุรุราชสงเคราะห์นะครับ จัดวางก่อนเดี๋ยวจะเชิญตัวแทนที่จะไปรับมอบออกไปรับมอบนะให้ให้เดินให้ยืนข้างหลังได้ลูกโอเคให้ยืนข้างหลังได้ จัดแป๊บหนึ่งนะครับตัวแทนที่จะออกไปรับบริจาคทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่ในวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจากวัดโพตากวัดป่าหนองผือวัดทุ่งเทพประธานพรวัดป่าหมู่สิบเอ็ดวัดไทยนิยมพลบกน้อยโรงเรียนบ้านพลบก แล้วก็ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอันนี้จะเป็นอยู่หลังพัดลมใหญ่นะแล้วก็จะมีพัดลมกล่องตรงนั้นอีกพัดลมกล่องนะ พัดลมกล่องจะไปไหนบ้างจะไปที่โรงเรียนบ้านพลบกไหมถ้าไปโรงเรียนพลบกก็เอาไปวางหลังพัดลมพัดลมตั้งพื้น ไปวางด้วยกันนะครับโอเค สองตัวไปนาเพียงใช่ไหม สองตัวไปนาเพียง และอีกหนึ่งตัวก็จะไปที่น้ำพุ คุรุราชสงเคราะห์นะครับเอาละขอเรียนเชิญตัวแทนที่จะรับมอบการบริจาคทานจากเจ้าภาพครับขอเรียนเชิญครับวัดโพตากวัดป่าหนองผือวัดทุ่งเทพประธานพรวัดป่าหมู่สิบเอ็ดวัดไทยนิยมโรงเรียนบ้านโพนบกศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเพียงโรงเรียนบ้านน้ำพุครุราชสงเคราะห์ครับไปยืนหลังพัดลมเลยเอาอ้วนจัดการให้ด้วย แล้วก็เจ้าภาพก็ยืนข้างๆถ่ายรูปร่วมนะคะเป็นการบริจาคทาน อันนี้เป็นการบริจาคทานนะครับ ยังเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหน่วยงานหนึ่งยังไม่ได้มอบเงินนะครับ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เป็น ทีมงาน ยุทธโยธามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นะครับนำโดยท่านพันโทสวัยชัยหงสารและคณะนะครับ จะได้มอบเงินสมทบ ซึ่งเราจะมอบตอนนี้เลยนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณตัวแทนที่มอบเงินสมทบนะครับ ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจกับทางเจ้าภาพ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโพนบก ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำเรียงประวัติเพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์แด่คุณแม่ชื่นชนะพจน์ผู้วายชน ประวัติของคุณแม่ชื่นชนะพจน์ คุณแม่ชื่นชนะพจน์เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นบุตรีของคุณตาทวดหวีดธรรมทาโทษกับคุณยายทวดโพธรรมทาโทษ มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน เรียงลำดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง คุณตาหลินแข็งแรง สอง คุณตาบุญกองแข็งแรง สาม คุณยายบัวทองอ่อนทุม สี่ คุณตาคำหองทันทาโทษ ห้า คุณยายลองทันทาโทษ หก คุณตาเลื่อนทันทาโทษ เจ็ด คุณยายเสี้ยนเตานะ และ แปด คุณแม่ชื่นชนะพจน์ผู้วายชน ซึ่งพี่ๆของคุณแม่ได้ถึงแก่กรรมกันหมดทุกคนแล้วค่ะ ด้านครอบครัว คุณแม่ชื่นชนะพจน์ สมรสกับคุณพ่อดีชนะพจน์ มีบุตรธิดาทั้งหมด หก คน ดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นางปราณีสิริจันทพันธ์ ข้าราชการบำนาญ สอง นายชัชเดชชนะพจน์ถึงแก่กรรม สาม นางตาไตรมีแสง ประกอบอาชีพส่วนตัว สี่ จ่าสิบเอกบัญชาชนะพจน์ รับราชการทหาร ห้า นายวัฒนาชนะพจน์ กำนันตำบลโพนบก หก นายสัญญาชนะพจน์ ประกอบอาชีพส่วนตัว ด้านการศึกษา คุณแม่ชื่นชนะพจน์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านโพนบก ด้านการประกอบอาชีพ คุณแม่ประกอบอาชีพทำนา เมื่อว่างจากฤดูทำนาก็ประกอบอาชีพค้าขาย เพื่อเป็นทุนในการศึกษาของบุตรธิดา คุณแม่มีความขยัน อดทน ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกๆ เป็นที่รักของเพื่อน ญาติมิตร ในชุมชน เป็นผู้มีจิตใจอันดีงามโดยตลอด ด้านประวัติการเจ็บป่วย คุณแม่เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วยรุนแรงมาก่อน จนกระทั่งต้นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณแม่มีอาการไอเรื้อรัง และมีอาการหายใจไม่สะดวก ลูกๆจึงได้คุณแม่พาคุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอได้วินิจฉัยว่าคุณแม่มีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบและติดเชื้อในปอด ลูกๆได้พาคุณแม่ไปรักษาหลายครั้ง แต่อาการเจ็บป่วยก็ไม่หายหรือดีขึ้น จนกระทั่งต้นเดือนมิถุนายนมีอาการรุนแรง จึงนำส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง ลูกๆหลานๆได้ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิด จนวาระสุดท้าย คุณแม่จากไปด้วยอาการสงบในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ยังความเสียใจมาให้กับครอบครัวเราเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่จากไปอย่างสงบ แม่เป็นร่มโพธิ์ทองของลูก แม่สร้างฐานชีวิตลิขิตให้ พระคุณแม่สุดจะเทียบเปรียบสิ่งใด แม่จากไปไม่กลับดับชีวัน ขอให้แม่จงสู่สุคติ สมดำริ บุญแม่สร้างทางภพหน้า สุขสวรรค์คำไลในมรรคา เปรมปรีดาในกุศลผลบุญเทิน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูพิสมัยชนะพจน์ผู้ลำเลียงประวัติ
รีบที่จะเดินทางกลับ ถ้าท่านออกไปก็ให้ท่านหยิบของชำร่วยด้วยนะครับ หยิบของชำร่วยด้วยแทนคำขอบคุณของทางเจ้าภาพนะครับ และถ้าเผื่อว่าท่านไม่ได้รีบที่จะเดินทางนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพนะ ขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพไปนั่ง ไปนั่ง กินอะไรเล็กๆน้อยๆสักก่อนเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าภาพแต่ถ้าเผื่อว่าท่านรีบที่จะเดินทางกลับเพราะหลายๆท่านมาจากหลายๆพื้นที่ก็ขออวยพรให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับในนามของเจ้าภาพก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนวันนี้มาเยอะจริงๆมาหลายหน่วยงานนะครับมาหลายหน่วยงานจริงๆการถ่ายรูปเราจะทยอยถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับส่วนหาแก้วถ้าพร้อมก็กดได้เลยเพราะว่าหลายๆท่านจำเป็นจะต้องรีบเดินทางกลับนะครับถ้าท่านใดไม่รีบขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพนะและก่อนที่ท่านจะออกไปกรุณาหยิบของชำร่วยแทนคำขอบคุณจากเจ้าภาพติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับหยิบของชำร่วยแทนคำขอบคุณของเจ้าภาพติดไม้ติดมือกลับไปด้วยส่วนหาแก้วตกแล้ว ส่วนหาแก้วตกแล้ว ถ้าท่านไม่รีบเดินทางกลับนะครับก็ขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพแต่ถ้าเผื่อว่าท่านรีบที่เดินทางกลับเพราะหลายท่านจะมาจากที่อื่นมาไกลๆมาจากต่างจังหวัดนะครับถ้าท่านรีบที่จะเดินทางกลับก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับเจ้าภาพขอบคุณจริงๆเจ้าภาพอยากจะขอบคุณทุกทุกท่านนะครับก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ก็เลยเลือกที่จะใช้ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆครับแทนคำขอบคุณให้กับทุกท่านที่มาร่วมส่งคุณแม่ในวันนี้ครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับก็หยิบของชำร่วยติดไม้ติดมือกลับไปด้วยแทนคำขอบคุณจากเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพบอกว่าไม่มีอะไรที่จะตอบแทนน้ำใจซึ่งวันนี้ตื้นตันจริงๆนะครับถึงแม้จะเป็นการสูญเสียแต่ก็มาได้กำลังใจจากท่านผู้มีเกียรตินี่แหละที่มามากมายก่ายกองกันเหลือเกินนะครับทำให้ความโศกเศร้าได้ผ่อนได้ทุเลาลงนะครับต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนเลยวันนี้คนเยอะจริงๆอย่าลืมหยิบของชำร่วยอย่าลืมหยิบของชำร่วยติดไม้ติดมือกลับไปด้วยแทนคำขอบคุณจากทางเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพบอกว่าไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนน้ำใจของท่านผู้เกียรติของคุณพ่อแม่ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็มีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆให้ท่านหยิบติดไม้ติดมือเป็นของที่ระลึกแล้วกันนะครับเป็นของที่ระลึกว่าวันนี้เรามาส่งสการมาส่งคุณแม่ชื่นเราได้มาจริงๆและเราได้รับคำขอบคุณจากทางเจ้าภาพโดยเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเมื่อมีการให้ ถ้าไม่มีคนรับจะยังไม่เกิดอานิสงส์อานิสงส์เป็นบุญต่อนะถ้าเมื่อไหร่มีคนรับจะเป็นบุญเป็นอานิสงส์ทันทีถ้าเผื่อว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นบุญเป็นกุศลก็ขออุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่ชื่นชนะพจน์ และถ้าคุณแม่ได้มารับเอาผลบุญกุศลนี้นะครับ ช่วยอำนวยผลดลบันดาลให้คุณแม่ได้อยู่ในภพภูมิที่ดีที่สุดนะครับ เจ้าภาพบอกว่าไม่มีอะไรจะขอบคุณนะเบื้องหลังที่จะถ่ายรูปก็มากันเลย เบื้องหลังที่จะถ่ายรูปก็มากันเลยหลังจากนั้นเราก็ตกแต่งอีกครั้งหนึ่งต้องขอบคุณท่านผู้เกียรตินะถ้าเผื่อว่าท่านไม่รีบเดินทางกลับก็ขอเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพนะแต่ถ้าเผื่อว่าท่านรีบที่จะเดินทางกลับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับเจ้าภาพไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากของเล็กๆน้อยๆ ฉะนั้นก็ บอกต่อพี่น้องป้องปายในว่าตั้งกองบุญเด้อมาดิ ขออนุญาตประตูนะ ขอบแก่และโทษกับเป็นกองบุญเลยนะครับตั้งกองบุญไปด้วยกันต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกภาคส่วนที่อำนวยความสะดวกให้กับผมได้เห็นนะครับ ขอบคุณทีมงานและผม เป็นพิธีกรในวันนี้ทำผมที่ว่ามีผมครับก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพที่เชื่อใจไว้ใจและมอบหมายหน้าที่อันเป็นเกียรติให้ผมได้ทำงานต้องขอบคุณเจ้าภาพจริงๆครับอ่ะถ้าใครรีบเดินทางกลับเชิญที่บ้านเจ้าภาพเด้อถ้าใครรีบเดินทางกลับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเจ้าภาพแจ้งว่าตั้งกองบุญแน่นอนเด้อเมื่อนี้ก็พากันไปต่อเลยนะตั้งกองบุญครับตั้งกองบุญเด้อพี่น้องอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงญาติก็เข้าไปเจอกันนะครับผมก็คงขออนุญาตยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับต้องขอบคุณทางเจ้าภาพที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ